เฮ้ยปีโป้ปั่นทำอะไรของเธอเนี่ย
ปล่อยพวกเราลงไปเดี๋ยวนี้นะ
เออกำลังทำขนมถ้วยให้ครูโย่งค้างไว้อยู่เลย ปีโป้ปั่นจับพวกเรามาทำไมล่ะคะ
เคียวโกะชอบจังเลยบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ย
หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเต็มหมู่บ้าน ครูยงนาอยากมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหารเขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้าน chippo193
อะไรคะก็เคียวโกะชอบอ่ะ
รวมถึงที่โดนจับขึงแบบนี้ด้วยเปล่า
อันนี้ไม่ค่อยชอบค่ะชอบแต่บรรยากาศเมียวดีเนาะที่ยังมีคนอารมณ์ดีได้ในสถานการณ์แบบนี้ปล่อยสิเว้ยจับพวกเรามาเพื่อฮะปีโป้ปั่นเลิกบ่นได้ละค่ะปีโป้ปั่นจับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
อ้าวงั้นก็ปล่อยสิคะ
ก็ปล่อยค่ะแต่ว่าไม่ปล่อยทุกคนนะจะจับไว้คนหนึ่งอ้าวแล้วจะจับไว้ทำไมจะจับใครไว้
ถ้าจะปล่อยนะปล่อยฉันก่อนเลยจะไปทำขนมถ้วยต่อ
ก็จะจับคนที่ครูโย่งรักที่สุดเอาไว้คนเดียวค่ะ
โธ่งั้นก็ต้องเป็นเรานะสินี่เราต้องอยู่นี่ตลอดชีวิตเลยเหรอ
อ้าวแม่มดแสดงไหนเมื่อกี้บอกจะออกไปก่อนเขาเลย
ก็ครูโย่งรักฉันมากที่สุดฉันก็เลยต้องมารับเคราะห์แบบนี้ไงโธ่อนิจจาชีวิตนางเอกนี่สินะพิษรัก
ถุย มันก็ต้องเป็นฉันแน่ๆอยู่แล้วเพราะครูโย่งอยู่กับฉันบ่อยไม่เชื่อถามครูโย่งดูสิมีครูโย่งคนเดียวเท่านั้นแหละเรียกฉันว่าน้องหมึกไม่เรียกว่าด็อกเตอร์
นั่นเพราะแกบังคับให้ครูโย่งเรียกเว้ยแต่ฉันเนี่ยสิครูโย่งเรียกว่าที่รักตลอด
ก็แกชื่อที่รักพอรู้จักที่นี่ได้นะไปเปลี่ยนชื่อด่วนเลย
ไม่เปลี่ยนค่ะฉันไม่เปลี่ยนตบกันไหม
เออเอาดีมาเลยมาตบกันเลย
กลัวที่ไหนล่ะอย่าแว่นทั้งสองคนอย่ากัดกันค่ะ
เอ๊เจ้านายจะมาช่วยเราไหมเนาะไม่มีใครรู้หรอกว่าเจ้านายรักเรามากที่สุดเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันทุกคืนเลย
อยู่ในฐานะสัตว์เลี้ยงครูโย่งบอกแล้ว
ตบกันไหม
เชื่อออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนเถอะ
โอ้โหแล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าครูโย่งรักใครมากที่สุดแต่ละคนนี่ต่างก็พูดเข้าข้างตัวเองแต่ครูดาวเรืองไม่พูดอะไรแบบนั้นเลยก็แปลว่าอาจจะไม่ใช่คนสำคัญแบบว่ารู้ตัวดีงั้นปล่อยครูดาวเรืองไปก่อนดีกว่านี่ครูดาวเรืองปีโป้ปั่นมีเรื่องจะถามหน่อย
ว่าไงคะ
เธอกับครูโย่งเป็นอะไรกัน
เอถ้าเกิดบอกว่าคบกับครูโย่งอยู่เราก็จะโดนจับตัวเอาไว้ใช่ไหมและทีนี้ทุกคนก็จะได้กลับไปอย่างปลอดภัยแต่ถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับครูโย่งเนี่ยเราก็จะโดนปล่อยตัวไป ยอมโดนจับตัวไว้ดีกว่าเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยและทีนี้ทุกคนก็จะได้ไปแจ้งข่าวว่าเราอยู่ที่ไหนแบบนี้อาจจะดีที่สุดเพราะไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่จะต้องโดนทรมานอะไรบ้าง
อ้าวว่าไงคิดนานนะครูดาวเรือง
ครูโย่งกับดาวเรืองคบกันอยู่ค่ะ
โถถึงจะรู้อยู่แล้วก็เถอะไม่นึกเลยว่าจะพูดออกมาเอง
นั่นสิเขารู้กันหมดอยู่แล้วแต่ไม่อยากจะพูด
เคียวโกะขอเป็นเมียน้อย
ครูโย่งบอกว่าเธอน่ะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงที่ดาวเรืองพูดนี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชนะอะไรนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนปลอดภัย
ปลอดภัยแต่เจ็บใจ
เอ๊เดี๋ยวนะว่าแต่ไอ้ที่ตรึงเราอยู่นี่มันเป็น skill ของใครฮะไม่มีแสงไม่มีวัตถุไม่มีอะไรเลยเหมือนกับว่าเราโดนจับตรึงกันกลางอากาศเฉยๆแบบนั้นแหละ จะว่าเป็น skill ของปีโป้ปั่นก็ไม่น่าใช่
นี่แม่มดเสื้อแดง
ฮะว่าไงเหรอ
ตรึงแบบนี้เอาเคียวโกะไม่อยู่หรอกแต่ว่าเคียวโกะยังไม่อยากออกไป
นี่พูดจริงเหรอเธอสามารถหลุดออกจาก skill นี้ได้เหรอเคียวโกะ
เออง่ายนิดเดียวเคียวโกะก็เป็นสายพลังเหมือนกับครูโย่งนั่นแหละ
เฮ้ยงั้นก็สลัดออกมาเลยแล้วก็ช่วยพวกเราทุกคนออกไป
ยังก่อนเคียวโกะอยากจะรู้ว่าจุดประสงค์ที่พามาที่เนี่ยคืออะไรกันแหนเคียวโกะจะได้ไปเล่าให้เจ้านายฟัง
เอาซะอย่างนั้นก็นี่ไงรู้จุดประสงค์แล้วไงจะจับตัวคนที่ครูโย่งรักที่สุดเอาไว้เพื่อที่จะหลอกล่อให้ครูโย่งมาแน่ๆ
แต่จะหลอกล่อมาเพื่ออะไรล่ะ
ทำได้ดีมากปีโป้ปั่น
อ้าผีหลอก
อ้าวเวรกรรมลืมไปว่าต้องส่งเสียงก่อนค่อยโผล่ออกมา ตกลงว่าคนไหนนะที่คนชื่อโยงรักที่สุด
เฮ้ยนั่นผีเหรอ
ผีผีแน่ๆ
โอ๊ยนานๆทีได้เจอสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์
นี่พวกแกจับเรามามีเป้าหมายอะไร
อ่ะเพื่อเป็นการขอโทษที่จับมาห้อยไว้เดี๋ยวจะบอกแล้วกันเพราะถึงจะรู้ไปก็ไม่ได้ทำให้แผนแตกจะเอามาเป็นตัวประกันเพื่อให้คนชื่อโย่งยอมทำตามที่ข้าสั่งในการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงนี้ไง
เป็นไงเคียวโกะรู้จุดประสงค์ชัดเจนแล้วใช่ไหมไหนโชว์ดิว่าทำอะไรได้บ้าง
นี่จะทำอะไรกันเหรอ
เดี๋ยวจะได้ตกตะลึงตึงโป๊ะเฮ้ยไอ skill กระจอกพันนี้เคียวโกะไปถึงองครักษ์แห่งราชาปีศาจเชียวนะไอ้ยา ไหนเจ้าผีมาเจอกันหน่อยเคียวโกะ
เคียวโกะ
ตบคอหัก เมียวเคียวโกะ
เคียวโกะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย สามารถหลุดออกมาจาก skill ตรึงได้ โดยใช้แค่พลังกาย แต่น่าเสียดายมันเป็นแค่ skill ระยะประชิด ยังไงก็แพ้เวทมนต์อยู่ดี
เคียวโกะยังไม่มีวงแหวนเวทอีกเหรอ
ยังเลยค่ะเทพปีศาจเขียนไม่ทัน
งั้นทีนี้พวกเราเอาไงต่อดีฮะ
ให้ดาวเรืองเป็นคนโดนจับไว้เถอะค่ะแล้วทุกคนไปช่วยเคียวโกะแล้วก็ไปหาครูโย่งกัน
ไม่นะแต่ว่าครูโย่งรักฉันมากที่สุดนี่แกยังไม่จบอีกเหรอยายแม่มดจักรแลแดง
เสื้อแดงค่ะเสื้อแดงได้ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปก่อนแล้วก็จะพาคนมาช่วยถึงมันจะเป็นโอกาสอันดีที่ให้ครูโย่งมาอยู่กับฉันคนเดียวก็เหอะแต่ด้วยความที่เป็นคนดีฉันจะทำตามที่เธอขอ
หน้าแกมันมองไม่เห็นถึงความดีเลยอะ
เป็ดในเธอลองใช้ skill เรียกคนที่โดนจับตัวไปมาสิ
เรียกแบบไม่ต้องใช้วงแหวนนะครูโย่ง
เออไม่ต้องใช้วงแหวนเวทหรอกเพราะว่าไม่ได้เอามาโจมตี
ได้ครับเอาเรียกจากใครก่อน
ก็ต้องครูดาวเรืองก่อนอยู่แล้ว
เออน่าสินะไม่น่าถามเลยสวัสดีปีใหม่ครูดาวเรือง เฮ้ยไม่มาครับครูโย่ง
นั่นไงนึกแล้วเชียวคนที่จับตัวไปคงจะรู้ว่าเป็ดสามารถเรียกมาได้มันก็เลยทำการป้องกันอะไรสักอย่างทีนี้ลองเรียกคนอื่นๆดิ
สวัสดีปีใหม่พลทหารแก่ง
โอ้ย ทำอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหหมวกเหล็กโอ้ยเป็ดเรียกพลทหารมาทำไม
อ้าวก็ครูโย่งบอกว่าเรียกใครก็ได้
โอ้ยเป็ดคือปึกแท้เรียกคนที่โดนจับไปสิ
เออนั่นน่ะสิผมก็ว่าอยู่
โอ้ยปวดกระบาล
อ้าวงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปลาดตระเวนต่อนะครับ
เออไปซะบทบาทของมึงจบแค่นี้แหละ
สวัสดีปีใหม่เคียวโกะสวัสดีปีใหม่ด็อกเตอร์หมึกสวัสดีปีใหม่แม่มดเสื้อแดง ไม่ได้ครับครูโย่งไม่มีใครออกมาเลย
ให้อะไรวะมันตั้งใจจะทำอะไรกันเนี่ยอ่ะทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเอและโคบานคิดว่าไง
คิดว่าไงนะเหรอโอ้โหปกติจะให้ผมสืบอะไรนี่มันต้องมีร่องรอยให้ดูก่อนนะนี่มาถึงก็หายตัวไปแล้วข้อมูลอะไรก็ไม่ค่อยมีไหนใครพอมีข้อมูลอะไรมาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ได้เฮ้ยโคบานข้ามีข้ามีนั่นแหละมันต้องอย่างงั้นเทพปีศาจไหนเหล่ามาสิทุกคนที่ถูกจับตัวไปนะเป็นผู้หญิงหมดเลยเออเออแล้วมีอะไรอีกทุกคนนี้เป็นคนที่พวกเรารู้จักกันหมดเลยครับเข้าใจแล้วดีมากไหนขอข้อมูลเพิ่มอีกทุกคนนี่ล้วนเกี่ยวข้องกับไอโยงเกี่ยวข้องเหรอเทพปีศาจเกี่ยวข้องในรูปแบบไหนครับผมว่าเกี่ยวข้องเป็นฮาเร็มนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮาเรมบ้าอะไรพูดดีๆ
แหมครูโย่งมาทำเป็นปฏิเสธใช่ไหมล่ะใช่ไหมครูโย่ง
เออไม่รู้เหมือนกันว่าแต่เอ็งกลัวผีไม่ใช่หรอวะทำไมคุยกับเทพปีศาจได้หน้าตาเฉยเลย
ก็ชินแล้วบางครั้งก็ขอให้เทพปีศาจช่วยสืบคดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าเทพปีศาจล่องหนได้อ้าวนี่ลุงโคบานไม่รู้หรอว่าเทพปีศาจคือพ่อมดนรก ฮะไม่รู้หรอกไม่สนใจด้วยอ่ะขอข้อมูลเพิ่มเติมเห็นบอกว่าคนที่พาตัวไปน่ะคือพี่ปีโป้ปั่นแล้วก็คนอื่นๆด้วย
เป็นไงข้อมูลเท่านี้มึงพอจะวิเคราะห์ได้ไหมโคบาน
แน่นอนอยู่แล้ว skill ผมพัฒนาแล้วนะสุดยอดเลยตอนแรกมี skill มองจุดอ่อนตอนนี้เป็นยังไงแล้วครับจากมองจุดอ่อนธรรมดาตอนนี้กลายเป็นมองจุดอ่อนอ่อนสุดยอด
มันสุดยอดตรงไหนวะ
สุดยอดตรงนี้ไงคอยดูนะ เอ๊ะแตะหน้าผมทำไมล่ะครับพอแตะตัวเป้าหมายแล้วก็นึกถึงชื่อคนที่เราอยากจะรู้ข้อมูลข้อมูลก็จะไหลมาเองเลยโอ้ยถ้าอยากจะรู้ข้อมูลของครูดาวเรืองถามผมเลยก็ได้ปีโป้ปั่น skill ดีมากเลยนะเนี่ย โหรู้แล้วเอ๊ะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนโดนดูดพลังชีวิตไปเลยเจอปีโป้ปั่นที่ผับบาร์สินะปีโป้ปั่นเป็นหญิงสาวปริศนาโหรู้ขนาดนั้นเลยแล้วเธอก็ชอบปีโป้ปั่น
ไอเป็ดไอเด็กแก่แดด
ไม่จริงนะครูโย่งจริงเว้ยประมวลผลออกมาได้แบบนั้นอ่ะเฮืออ่ะเข้าเรื่องเลยกรุงโคบานคืองี้เว้ยค่าวิเคราะห์โดยรวมข้อมูลที่มีตอนนี้ทั้งหมดแล้วมันเป็นแบบนี้
ไหนขอฟังใกล้ๆหน่อยสิ
ผู้หญิงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณโย่งถูกจับตัวไปเป้าหมายก็ชัดเจนมากแปลว่าที่จริงแล้วมันมีผลเกี่ยวกับคุณโย่งโดยคนที่จับไปเนี่ยไม่ใช่กลุ่มคนธรรมดามีเวทมนต์ระดับสูงเพราะว่าแม้แต่เป็ดเองก็ยังไม่สามารถใช้ skill เรียกกลับมาได้
โอ้โหรู้ขนาดนั้นเลยอะไรอีกอะไรอีก
ดูลักษณะแล้วจะต้องการแค่คนเดียวนะคือคนที่สำคัญกับคุณโย่งมากที่สุด
ฮะจริงดิรู้ได้ไง
เพราะถ้าเกิดว่าจับคนที่ไม่เกี่ยวข้องไปเยอะๆเนี่ยคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะเข้ามาร่วมด้วยทำให้มั่วกันไปหมด
ยังไงวะ
เพราะว่ามันเป็นการลักพาตัวแบบเห็นเห็นเลยไงให้มีคนเห็นแล้วก็มาบอกคุณโย่ง
แล้วมันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรวะทำไมมันไม่ลักพาตัวกูไปเลยล่ะ
ลักษณะการกระทำแบบนี้มันก็มีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละครับก็คือการแบล็กเมลขู่เข็นบังคับบังคับบังคับให้ครูโย่งทำอย่างที่ต้องการนะเหรอถั่วต้มแล้วเด็กชายเป็ดโหรู้ถึงขนาดนี้แล้วรู้ไหมว่าเป็นฝีมือของใครถามได้เนาะปีโป้ปั่นเกี่ยวข้องกับพ่อมดสวรรค์ก็คือพ่อมดสวรรค์นั่นแหละตัวต้นตอเอาอีกแล้วไอ้พ่อมดสวรรค์ทำไมชอบใช้วิธีขี้โกงจังวะ
ถ้างั้นในระหว่างนี้โคบานเองช่วยไปสืบหาหน่อยได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนกัน
ได้เนี่ยหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
ส่วนในระหว่างนี้เราก็ต้องรอให้ปีโป้ปันติดต่อมาสินะว่าต้องการอะไรแล้วการแข่งมันก็จะเริ่มในอาทิตย์หน้าแล้วอะจิตใจว้าวุ่นแบบนี้กูจะทำการซ้อมเด็กยังไง
ให้โยงเรื่องนั้นสบายใจได้เดี๋ยวข้ากับโคบาลน่ะไปช่วยกันสืบด้วยกัน
ขอบพระคุณรุนช่องเป็นอย่างมากปะเป็ดไปซ้อม
จะซ้อมผมเหรอ
ซ้อมการต่อสู้โปเกมอนไง อ่ะเป็ดเธอคิดได้หรือยังว่าจะเอาใครเข้าร่วมทีมด้วย
คิดได้แล้วครับครูโยง
เออดีๆไหนเสนอมาสิ
คนที่หนึ่งได้แก่
ครูโย่งสวัสดีค่ะหนูเอง
อ้าวแอปเปิลเหรอนี่ครูนึกว่าเธอจะเลือกส้มซะอีก skill หมาเน่าเข้าปากอะ
skill ของส้มมันก็ดีอยู่หรอกครูโย่งแต่ถ้าเกิดเจอศัตรูที่ skill ใช้ไม่ได้ผลจะทำยังไงอะส้มก็หมดประโยชน์ไปเลยนะเพราะว่าส้มบอบบางด้วยโดนทีเดียวก็สลบแล้ว
โอ้สุดยอดเลยเป็ดเธอคิดได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอไม่น่าเชื่อเลยว่าปึกๆอย่างเธอจะวิเคราะห์อะไรได้ดีขนาดนี้
อันนี้ผมก็ปรึกษากับไอ้เฉวงมาด้วยช่วยกันคิดอีกอย่างถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้คนที่เหลือเป็นตัวสำรองได้
ตัวสำรองโอ้โหคิดไปถึงขั้นนั้นเลยครูยังไม่คิดเลยว่ามีตัวสำรอง
ก็นั่นมันครูโย่งแต่นี่มันผม
เอ๊ะยังไงเหมือนโดนหลอกด่า
อ่ะต่อมาคนที่สองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเธอยังไม่อธิบายเลยว่าทำไมถึงเลือกเปิ้ลเข้าทีม
อ๋อใช่ใช่นั่นก็เพราะว่าเปิ้ลน่ะเปิ้ลใช้ skill เกี่ยวกับธาตุไงครูโย่งใช้ได้ตั้งหลายธาตุดัดแปลงไปดัดแปลงมาแล้วแต่จุดอ่อนของแต่ละคนแบบนี้ก็เหมือนกับว่ามีเปิ้ลคนเดียวแต่ว่าใช้ skill ได้หลากหลาย
ก็ไม่ถึงขนาดดอกเป็ดเราก็ใช้ได้แค่สี่แบบเท่านั้น
ไอ้เปิ้ลอย่ามาทำเป็นพูดพ่อมดเสื้อขาวสอนอะไรเธอมาไม่ใช่เหรอเมื่อวานน่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้รู้ได้ยังไง
เฮ้ยเราแอบเห็นนะเว้ยพ่อมดเสื้อขาวสอนอะไรเธอน่ะ
จุจุจุรู้แล้วก็อย่าไปบอกใครนะเป็นความลับ
ไม่บอกหรอกเรื่องแบบนี้รู้กันน้อยๆน่ะดีแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้พวกนี้มันมีความลับอะไรกันไหนมีอะไรกันเล่าให้ครูฟังสิ
ไม่บอกหรอกครูโย่งเดี๋ยวก็รู้เองว่าทำไมผมถึงเลือกเปิ้ลเข้าทีม
เอ๊ะจริงเหรอวะชักตื่นเต้นซะแล้วเซ่
ครูโย่งโคตรโรคจิต
อ้าวทำไมเป็นงั้นไปได้อ่าเอาเปิ้ลเข้าทีมก็เอาเข้าทีมอ่ะคนต่อไป
อ่ะครับคนต่อไปนี่ครูโย่งต้องคาดไม่ถึงแน่
ตื่นเต้นจังเลยไอ้แว่นใช่ไหม
ๆถั่วต้ม ครูโย่งรู้ได้ยังไง
โอ้โหคาดไม่ถึงใครเขาก็คาดไว้ทั้งนั้นแหละไปไหนมาไหนนี่จะต้องมีไอ้แว่นด้วยตลอดถามน้องหงน้องหงยังรู้เลย
โอ้ยไม่เซอร์ไพรส์เลยอะโอเคงั้นผมไม่เอาไอ้แว่นและตัดออก
ให้ไอ้เป็ดมึงจะตัดกูออกด้วยเหตุผลแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ก็เพราะครูโย่งไม่เซอร์ไพรส์อะกูไม่ชอบ
แล้วมันยังไงทำไมต้องเซอร์ไพรส์ด้วยวะ
ไอ้แว่นกูไล่มึงออก
กูไม่ออก
ไม่ออกกูแจ้งตำรวจ
แจ้งด้วยข้อหาอะไรวะ
โอ้ยเป็ดในเมื่อเลือกเอาเข้าทีมแล้วเธอก็เอามันมาเลย
แต่ครูโย่งไม่เซอร์ไพรส์ไม่ตกใจ
ฮะต้องการแค่นั้นเองเหรอเอองั้นแนะนำตัวใหม่
อ่ะครับได้คนที่ผมจะเอาเข้าทีมอีกคนหนึ่งก็คือแว่น
ฮ่าโอ้พระสงฆ์ไอ้แว่นไอ้แว่นไหนขอแหกตาดูอีกทีหนึ่ง อ้าไอ้แว่นจริงๆด้วยเป็นไปได้ยังไงแว่นโธ่ไม่น่าเชื่อเลยทำไมกูไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนนั่นแว่นจริงๆใช่ไหม
เออครับผมแว่นเอง
เฮ้ยขอกูแอบหน่อยกูกลัว
โอเคเห็นไหมครูเซอร์ไพรส์มาก
นี่เราควรจะดีใจหรือควรจะหลอน
หลอนเหอะเพราะว่ากูก็หลอนแล้วเนี่ย
อ้าวแก้วกาแฟกูโอ้ยกาแฟหกหมดเลยไปชงให้ครูใหม่
ให้พวกเราเนี่ยนะชงครูโย่งกินลงเหรอ
ถ้าไม่ใช่ขาวชงครูก็กินลงหมดแหละอ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาทีนี้แนะนำคนต่อไปดิ
ฮะคนต่อไปอะไรล่ะครับก็เอาสามคนไม่ใช่เหรอแล้วก็มีเทรนเนอร์อีกหนึ่งคน
ใช่ก็ครูโย่งไงที่เป็นเทรนเนอร์
อันนั้นครูรู้แล้วหมายถึงที่เธอบอกว่ามีตัวสำรองไงเมื่อกี้
อ๋อเรื่องนั้นอ๋อผมเข้าใจแล้วตัวสำรองก็คือผมจะเรียกใครมาก็ได้ไงครูโย่ง skill ของผมน่ะลืมแล้วเหรอ
อย่างเช่นยังไงวะเป็ด
ก็ประมาณว่าพอเข้าการต่อสู้อยู่ดีๆมึงเกิดท้องเสียขึ้นมาเนี่ยกูก็เรียกคนอื่นมาสู้แทนไงหรือไม่ก็พอถึงรอบต่อไปแล้วเกิดมึงเจ็บหนักกูก็เรียกคนอื่นมา
ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าโดนแช่งอยู่
ไม่ได้แช่งแล้วก็ตัวสำรองคนแรกเลยนะที่เรียกก็คือไอ้ทรัมป์
ทำไมถึงเป็นทรัมป์เหรอ skill ทรัมป์ก็โดนยึดไปแล้วนี่
skill อื่นๆของไอ้ทรัมป์ก็ยังดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้เอ๊ะเดี๋ยวนะพอพูดถึงเรื่องโดนยึด skill ป่านนี้ลุงที่ชื่อไวเปอร์ที่ยึด skill คนอื่นเป็นไงบ้างแกเลิกตามล่าเราได้ยังวันเนี้ย
ไอไวเปอร์นะเธอไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกมันจะหายไปสักพักหนึ่งแหละหลังจากที่เธอกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแดกมันเข้าไป
ไอ้เป็ดมึงกินคนแล้วเหรอ
กูไม่ได้กินหมาป่ากิน
ไอหมาป่าตัวนั้นก็คือมึงนั่นแหละ เป็ดอย่ามายืนใกล้เราเรากลัว
อืมแต่ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดเหมือนกันเหมือนกับว่ามันจะกลับมาในเร็วๆนี้รอบนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปยึด skill ใครมาใช้มั่งไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยกับไอ้คนคนนี้นี่
ครูโย่งคาดเดาได้สิครับถ้าเกิดว่าไอ้ทรัมป์ได้ skill คืนแปลว่ามันได้ skill ใหม่มาแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ทรัมป์ยังไม่ได้ skill คืนเนี่ยแปลว่าไอ้ไวเปอร์ก็ไม่ได้หา skill ใหม่เพิ่ม
แต่เราไม่รู้นะว่าไวเปอร์สามารถเอา skill คนอื่นมาไว้กับตัวเองได้กี่ skill อะ
เออจริงด้วย
เอาละโยงสารภาพมาซะโดยดีจากโทษหนักจะได้กลายเป็นโทษรุนแรง
มันดีกว่ากันตรงไหน
เครื่องประหารหัวสุนัขไอ้คนแบบนี้ต้องประหารเจ็ดชั่วโคตรลาก่อยเรื่องเคียวโกะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวกูดูแลให้ พอมึงตายกูจะทำอาหารไปถวายทุกวันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อนใจเย็นๆก่อนเพื่อนพวกมึงพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ้าวไม่รู้ดิก็มาถึงเห็นมึงนั่งตรงนั้นเหมือนไปทำอะไรผิดมาใช่แล้วไอ้โยงมึงต้องทำความผิดแน่ๆถึงได้นั่งแบบนั้น
พวกมึงบ้าป่ะที่นั่งมันเต็มกูไม่มีที่นั่งไม่งั้นพวกมึงก็สละที่นั่งมาให้กูสักที่หนึ่งเด็ก
สจ
สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัด
สจก็ใส่จาน สดชื่นสดใจสะใจ
พอละพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวกูจะประกาศข่าวคืองี้เว้ย <coughs> นิวเคลียร์ติดคอ
เดี๋ยวนี้ล่อนิวเคลียร์เลยเหรอ
แต่ก่อนหน้านั้นนะไอ้กล้ามกูเห็นเงาะ
เงาะที่ไหนนี่มันไม่ใช่ฤดูเงาะ
อ้าวไม่ใช่ฤดูเงาะเหรอแต่เห็นมันออกผลมาสองลูก
ตรงไหนวะ
ในผ้าขาวม้ามึง
ไอ้โยงไอ้โรคจิต
และที่สำคัญกว่านั้นมีหนอนกำลังชายอยู่ด้วยโอ้ยเงาะเน่าแล้วนะ่ะ ว่ามีคนเก็บเงาะไปแล้วอ้าวเฮ้ยนั่นกูเห็นเงาะอีกลูกนึง
ฮะตรงไหนอีกวะ
นั่นไงอยู่ระหว่างไอ้ขาวกับไอ้จอร์จน่ะ
อะไรเงาะลูกนี้แปลกว่ะขนาดปอกเปลือกออกแล้วยังมีขนอยู่เลย ตกลงมึงจะคุยเรื่องเงาะใช่ไหมไอ้โยง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่มาเข้าเรื่องคืองี้เว้ยโอ้โห
อะไรของมึงอีก
กูตกใจเรื่องที่กูกำลังจะพูดกูต้องการอาสาสมัครไปแข่งขันโปกาวมอน
แข่งทำไมเหรอแล้วรางวัลคืออะไร
รางวัลก็คือเทอมนี้พวกมึงจะได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย
เฮ้ยโยงนั่นมันรางวัลของเด็กนักเรียนเปล่าวะพวกกูจะเอาเกรดสี่ไปทำส้นตึกอะไร
อ้าวงั้นแปลว่ากูต้องเปลี่ยนของรางวัลใช่ไหม
ไม่น่าถามไอ้โยงของรางวัลไม่เย้ายวนมันเป็นการแข่งแบบไหนวะโปกามอนมึงเนี่ย
เป็นการแข่งขันต่อสู้ในรูปแบบฟอร์มทีมสามคนโดยจะมีเทรนเนอร์หนึ่งคนคอยออกคำสั่งโดยที่กูเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์ให้ส่วนพวกมึงสามคนใครก็ได้จะต้องมาเป็นสัตว์ให้กู
ความน่าสนใจลดน้อยลงไปทุกทีทุกทีทำไมกูจะต้องไปเป็นสัตว์ให้มึงด้วย
นั่นก็เป็นเพราะว่ากูจะเอาพวกมึงไปต่อสู้ให้ได้รับบาดเจ็บแทนกู
มันชักชวนยังไงของมันวะทำให้ไม่น่าสนใจได้ขนาดนี้
แต่การแข่งขันครั้งนี้นะเว้ยถ่ายทอดสดไปทั่วกาแล็กซี่
ทั่วกาแล็กซี่เลยเหรอ
ถั่วต้มนั่นหมายความว่าทั่วกาแล็กซี่จะเห็นพวกมึงหมดสภาพนอนตาย
เอาไอโยงนี่ตกลงว่ามึงกำลังเชิญชวนหรือว่าขับไล่พวกกูกันแหน
เชิญชวนดิวะนี่กำลังเชิญชวนอยู่พวกมึงลองคิดดูให้ดีๆนะเว้ยถ่ายทอดสดไปทั่วกาแล็กซี่อย่างไอ้กล้ามตอนที่ออกกล้องนะมึงก็พูดว่ามึงรักครอบครัวมากแค่ไหนโอ้โหทีนี้ละมึงไอ้เป็ดน้องหงกับเมียมึงจะโคตรรักมึงเลยบอกรักออกกาแล็กซี่
ไอ้ยา
ส่วนไอ้ขาวมึงนะโฆษณาร้านอาหารของมึงไปเลยทีนี้ทั่วทั้งกาแล็กซี่ก็จะมากินอาหารร้านมึง
ไอ้ยะมากินร้านกูทั้งกาแล็กซี่มึงจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหรอไอ้ขาว
ส่วนไอ้จอร์จมึงนะมึงจะได้นั่งเฉยๆถ่ายทอดสดทั่วกาแล็กซี่เลยว่ามึงชอบนั่งเฉยๆ
อันนี้คือมันมีประโยชน์กับกูแล้วใช่ไหมเนี่ย
และไอ้โกรนมึงจะได้เก็บหอยหลอดโชว์
เพื่ออะไร
เป็นไงล่ะเพื่อนๆสนใจไหมรับจำนวนจำกัดนะเว้ย
ต่อให้มึงรับแบบไม่จำกัดกูว่ากูก็ไม่สนใจนะ
อ๋อเหรอว่าถ้าเป็นกูนะตอนออกกล้องกูจะบอกว่ารักเคียวโกะมากที่สุดในโลก
กูเอาด้วย
จะซูมหน้าเข้าไปเพื่อกูตกใจหมดเอาละคิดดูให้ดีๆรับจำนวนจำกัดเพราะว่ากูต้องการอีกแค่หกคนเว้ยนี่กูไม่ได้มาชวนแค่พวกมึงนะเดี๋ยวกูจะไปชวนคนอื่นๆด้วย
อย่างเช่นใครอ่ะชวนใครอีก
ไอ้ปกโป๊กสิบตรีพลทหารตำรวจเก๊อะไรกูก็ชวนหมดแหละชวนยันจ่าด้วยเลย กูให้เวลาตัดสินใจหนึ่งวันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำการซ้อมกันแล้วเอาละก็มีแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวกูไปหาคนอื่นก่อนคิดให้ดีๆนะเพื่อนๆซัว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 
เฮ้ย พวกมึงสนใจไหมเฮ้ยน่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวกูต้องไปปรึกษากับหอยหลอดกันแต่ว่ากูยังไม่เห็นประโยชน์ของการที่กูจะเข้าร่วมเลยเฮ้ยจอร์จถ้าเกิดว่ามึงได้ออกกล้องนะอาจจะมีสาวๆทั่วกาแล็กซี่สักคนหนึ่งนะมาสนใจมึงทีนี้มึงก็จะมีแม่ให้ทำละ พูดจามีเหตุผลนี่กูพูดในฐานะที่เราต่างก็เป็นพ่อคนมันพูดแบบนี้เหมือนกับว่าพวกเราไม่มีใครเอาเลยไม่มีลูกกูไม่สนกูสนแต่ว่ากิจการของกูจะรุ่งเรืองมากแค่ไหน